ถ้าชีวิตภายนอกมันเลวร้ายเกินไป ลองมาใช้ชีวิตในเกม inZOI และนี่คือสเปคขั้นต่ำของเกม inZOI ใครไม่ซอย
ผมซอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ ผมเปา iHAVECPU ครับ
ผมจุก i have cpu ครับ
วันนี้เราก็เองก็จะมาคุยเรื่องเกมนะ
เกมมาใหม่
ที่ออกมาใหม่
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าออกมาทีสะเทือนทั้งวงการเลย
เขาเรียกว่าแนวอะไรแนวคอมมูไหม
แนว Sim Simulation ปกติแล้วเกมพวก simu ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นบ่งบอกเป็นอาชีพไง คุณจะขับรถ Euro Truck ก็เป็นขับรถบรรทุก simulator เป็นอะไรอ่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ simulator
เป็นคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
sim อ่าทุกอย่างคือ simulator แต่ว่าเนี้ย
อ๋อ
inZOI เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ใหญ่กว่านั้น มันเป็นเกมที่เป็นแนวจำลองการใช้ชีวิต เรียกได้ว่าเป็น Life Simulation ที่พัฒนาโดย Studio inZOI Studio และจัดจำหน่ายโดยตัว Krafton คือเป็นผู้พัฒนาเกมเดียวกับ พี ยู บี จี นะครับ
อืม
เกมแนวๆเนี้ยมันเคยถูกครองโดย The Sims พูดง่ายๆคือมันเหมือนเกม The Sims ในเวอร์ชันที่แบบ next generation อะคือ
ที่ใหม่ขึ้น
ใหม่ขึ้นดี
มีอะไรพัฒนาขึ้น
ดีขึ้น
อืม
เยอะ แต่ว่านี่เป็นเกมในสไตล์เกาหลีที่มันน่ารัก มีการแต่งตัว มีการ interactive หรือว่ามีการ interact ของตัวละครได้หมดทุกอย่าง การ walk การเดิน การเร่งเวลา คือคล้ายๆ The Sims แต่ดูมีมิติกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรทุกอย่างดูอิสระมากมาย คือทำได้ทุกอย่าง คุณจะเดินไปไหนก็ได้ คุณจะเปิดตู้เย็นก็คือทุกอย่างสามารถคือหยิบจับต้องจับได้หมดเหมือนชีวิตจริงๆเลยนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เล่นเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าก็เป็นเกมที่โอ้ยว้าว ถ้าใครที่เล่น The Sims มาก่อนน่าจะชอบ ใครที่ชอบเกมแนวแบบ
แต่งตัว
แต่งตัวโอ้ยแต่งตัวนี่โหดมากรองรับ
อืม
เอ อาร์ เราสามารถขยับใบหน้าพร้อมกับตัวละครได้ด้วยผ่าน iPhone
อู้
อืม
แบบรับรองจาก iPhone
ขยับได้เลย หน้าตัวละครจะขยับตามเรา ก็คือจะเป็น motion จับแบบจับคิ้วจับปากจับอะไรเงี้ย
จับตาจับตา
คือจับปากจับอะไรก็แบบอย่างเงี้ยเรียกว่าสมจริงเรียก
อู้
motion capture ดังนั้นในเกมนี้เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในงาน G-Star สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เล่นทั่วโลก มันแบบว่ามันว้าว มันมีอะไรที่มันไม่เคยเห็น
ก็ The Sims ว่าโหแล้วอันนี้โหกับ
ใช่
The Sims อีก
ใช่ใน inZOI ตัวนี้ผู้เล่นจะสวมบทเป็นพระเจ้าพระเจ้ามือใหม่ที่มีหน้าที่ดูแลการใช้ชีวิตของตัวละครที่เรียกว่าซอย
อืม
ก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะบังคับตัวละครไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นั่นเองนะครับผู้เล่นสามารถที่จะใช้ชีวิตของตัวละครที่เรียกว่าซอยเรียกว่าสิงร่างได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นสามารถที่จะปรับแต่งตัวละครได้อย่างละเอียดเลยนะครับรวมถึงการสร้างสรรค์ลวดลายภาพนิ่งต่างๆผ่านระบบ
อืม ครับ
เอ ไอ ที่ช่วยในการสร้างเสื้อผ้าสีทาเล็บหูและเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านโอ้โหถ้าละเอียดทางสีทาเล็บนี่ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครซอยนี่ใช้นานๆไปนี่จะเป็นเล็บขบหรือเปล่าคุณจุกครับ
โอ้ ก็มีบ้างครับก็ตัดเป็นตรงเหลี่ยมๆตรงขอบอะก็มีอะ
แต่ว่าการแต่งตัวอิสระนะ
เพราะว่าไม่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 ได้มีแค่ในตัวเกม
สร้างเสื้อผ้าได้ มีชุดเปลี่ยนได้เยอะมาก คือทุกอย่างสามารถปรับได้หมด
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยยังมีระบบอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า Canvas นะครับเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยแบ่งปันผลงานที่สร้างสรรค์และค้นหาผลงานใหม่ๆจากผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายคือมันรองรับหมดอ่ะ ก็คือว่าเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะรังสรรค์ผลงานออกมา แล้วก็อัปโหลดเข้าไป อัปโหลดเข้าไปในในใน Canvas มีอะไรดีๆ
อ๋อหมายถึงว่า อ่าเขาสร้างหรือว่าเขาไปเอา
มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าดีๆเขาอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็สามารถที่ดาวน์โหลดมาใช้ได้รวมถึงเขาเรียกว่า plug-in นะครับมี
อ๋อเข้าใจ อืม
plug-in ที่ช่วยให้สร้าง mod ได้อย่างง่ายมี mod ได้อย่างง่ายดายกราฟิกเนี่ยโหดมากเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีของสิ่งที่เรียกว่า Unreal Engine ห้า ทำให้ภาพเนี่ยมีความสมจริง ผมทดสอบแล้วสมจริงมาก ทั้งในส่วนของตัวละคร สภาพแวดล้อม เช่นหิมะ ลม แสงแดด และการสะท้อนของน้ำ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้รองรับ Ray Tracing และภาพสวยมาก อยากให้ดู insert ยาวๆจังเลยครับ
ได้ครับ
ไปดูเลยฮะ
Welcome to inZOI.
โอ้โห
โอ้สวยจริง
อย่างกับหลุดอยู่ในชีวิตจริงนะ
ถูกต้องคือมันสามารถเป็นเกมดูดเวลาได้ทันได้ทันที
อารมณ์แบบว่าไม่มีเวลาไปเล่นไม่มีเวลาไปทำอะไรข้างนอก
เนอะอืม ใช่
ก็อยู่ใน inZOI เอา
สนุกดีสนุกมากนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสเปคขั้นต่ำเนี่ยเท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยกินนะแต่ว่าเกมปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าเป็น
ใช่ ครับ
Early Access อยู่ คือเพิ่งเปิดให้เข้า ยังเพิ่งเริ่มต้นอ่ะยังไม่ได้สมบูรณ์
อ๋อครับ
อ่าเป็นเกมเริ่มต้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาค้างบ้าง
ครับ
กระชากบ้างอันเนี้ย
อืม
บางคนอาจจะตกใจคิดว่าเป็นที่ฮาร์ดแวร์แต่จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากตัวซอฟต์แวร์เป็นต้นนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเกมเนี้ย map ใหญ่ map กว้างเป็น Open World ตอนแรกก็คิดว่าจะกินสเปคเยอะเอาผมพูดเลยแล้วกัน สามศูนย์ห้าศูนย์ เล่นได้ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ เล่นได้สบายแล้วปรับ Full เอช ดี ปรับสุดได้เลยจบเลย ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ รอด ดังนั้นเนี่ย Minimum Spec เนี่ยเป็น โอ เอส Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ครับแล้วก็
ครับ
ซี พี ยู เนี่ยคือ ไอ ห้า สิบสี่ร้อย กับ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเท่ากับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ อันนี้คือเล่นได้แล้วนะครับ
เล่นได้ชิว
RAM RAM สิบสอง กิก เดี๋ยวนี้มีใครประกอบ RAM สิบสอง กิกกันแล้ว ขั้นต่ำคือ สิบหก กิกกันแล้วนะครับการ์ดจอเนี่ยเขาขอเป็น
ๆใช่ครับ
สองศูนย์หกศูนย์ นะ แล้วก็ ห้าหกร้อย เอ็กซ์ ที ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยเล่นได้
ครับ
แล้วก็การ์ดจอเป็น หกพันหกร้อย เนี่ยเล่นได้สบายๆ DirectX สิบสอง นะครับ Storage อู้กินแรมกินพื้นที่ไม่เยอะฮะต้องการพื้นที่แค่ หกสิบ กิกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือ
นิดเดียว
minimum spec หรือว่าสเปคขั้นต่ำนั่นเอง แต่ว่าต้องการถ้าต้องการแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
แนะนำ
recommended spec นะครับก็คือขอ
อืม
Windows เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซี
ครับ
พี ยู เนี่ยขอ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ดร้อย เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าพันแปดร้อย ขึ้นไป ก็คือถ้าสมมติว่าเทียบในปัจจุบันนั่นเอง ก็คือประมาณสัก ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย
อืม
ไอ ห้า สี่ห้าร้อย
ครับ
ถ้า เอ เอ็ม ดี ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ อันนี้เล่นได้นะครับ RAM สิบหก กิก ผมมองว่า RAM สามสิบสอง เถอะนะ
อ่ะขึ้นสามสองดีกว่า
สมัยนี้ การ์ดจอเนี่ยเขาขอเป็น rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เอาตรงๆก็คือ สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เล่นได้
ครับ
การ์ดจอขอเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ถ้าเป็นผมผมอาจจะสักประมาณประมาณสัก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ก็เล่นได้เช่นเดียวกัน DirectX สิบสอง Storage ขอ เจ็ดสิบห้า กิกครับ ดังนั้นเนี่ย iHAVECPU เองเนี่ยทดสอบไปเนี่ยเรียกได้ว่าวันนี้สเปคแนะนำที่จริงแล้วเนี่ยแม่งมีหลายราคาจัดๆเพื่อให้ดูว่า
ครับ ครับ
เฮ้ย งบเท่าไหร่ถึงเล่นได้ แล้วปรับอะไรได้บ้าง
อ๋อ
และ frame rate เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
อ่ะดังนั้นนี่คือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สอง Thread ครับกับเมนบอร์ด
ครับ
บี เจ หกสิบ DDR4 ด้วยนะ RAM สิบหก
อืม
กิก การ์ดจอ Inno ทรี ดี GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ RAM สิบหก กิก DDR4 สามพันสองร้อย Storage สองร้อยห้าสิบหก Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ วัตต์ไว้ ก็ประมาณนี้คือเริ่มต้น เนี่ย สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ คุณจุก สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ เล่น inZOI ได้ ผลการทดสอบก็คือเป็น Full เอช ดี แบบ Ultra Wide
ครับ
Full เอช ดี Ultra นี่คือปรับสุดแล้วนะ เปิด Ray Tracing เปิด ดี แอล Balance Frame Gen ซะ
อ่ะ
ช่วยให้มันเล่นได้ด้วย
ครับ
และเปิด Smart Soi
อืม
เดี๋ยวบอกไปก่อน Smart Soi คือทำให้ซอยเนี่ยฉลาดขึ้น สมมติว่าเราเล่นเนี่ยทำให้พื้นที่รอบข้างเนี่ย เช่นเพื่อนบ้านเราหมาเราหรืออะไรเราเนี่ยมีความฉลาดขึ้น เรียกได้ว่า Smart Soi ซึ่งตอนนี้มันรองรับเฉพาะ NVIDIA หมายความว่ามันปกติแล้ว
อืม
เอ ไอ ของ NVIDIA
ครับ
มันจะช่วยการ์ดจอเราใช่ปะแต่อันเนี้ยเอา
อ่ะ
เอ ไอ ไปยัดเข้าไปในเกมเลย ให้ให้ซอยเนี่ยฉลาดขึ้นทำให้มันตัวละครฉลาดขึ้น
โอ้
คือพูดง่ายคือมันจะเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้มากขึ้น
อืมมันจะไม่เซ่อเซ่อเดินเหวอๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมดังนั้นอ่ะ เออใช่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 มันจะมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือ
อ่า
ถ้าอยากเล่น Smart Soi จริงๆเนี่ยควรเป็นค่ายเขียว คราวนี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยคุณจุกเชื่อไหมฮะโอ้โหปรับสุดแล้วนะใน Full เอช
อ่ะ
ดี คือ Full เอช ดี เนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะ
ได้อยู่แล้ว
ใช่ เปิด Smart Soi เนี่ยนะครับ หกสิบถึงเก้าสิบห้า เฟรม
โอ้เล่นได้เลย
นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิด Smart Soi เนี่ยก็เล่นได้อยู่ดี เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็น ทู เค เนี่ยเล่นได้ไหมผมว่าเหนื่อย
ฝืน
ฝืนนิดนึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมอันนี้ก็ถือว่าพอรอด
อ่าครับผม
แต่แต่แต่ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นการ์ดค่ายแดงนะคุณจุกครับ
อ่ามาค่ายแดง
อย่างอาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ย สเปคเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นการ์ดจอเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ยนะครับสเปคเหมือนกันหมดนะครับ
อืม
ราคาลดลงเนี่ยคุณจุกครับ เหลือแค่เท่าไหร่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ประหยัดไปสามพัน
สามพันเออ เนี่ยหมื่นเจ็ดยังเล่นได้แล้ว ค่ายแดงเนี่ยเสียอย่างเดียวคือ Smart Soi เปิดเปิด
อ่าสมาร์ทซอยไม่มีค่ายแดงเพราะว่าไม่
เปิดไม่ได้แต่แต่เท่าที่ผมเช็คเนี่ย Smart Soi ยังยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่คุณจุกณวันที่ถ่ายทำนะ
อ่า
ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่อยากซีเรียสอะไรนะหมื่นเจ็ดยังเล่นได้แล้ว
อ่ะ
Full เอช ดี Ultra เปิด Ray ด้วยนะ เอ ส สาม Balance Frame Gen เนี่ยเล่นได้ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม
อ่าเล่นได้
อาจจะไม่ดีมากแต่ work แต่ถ้าเราสมมติว่าคุณจุกครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับ Ultra ล่ะแล้วปรับ High ล่ะ ลดลงมานิดนึงอ่ะ
อ่า ครับ
เห็นปะดู frame rate มันพุ่งขึ้นมาดิ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า
โหนี่เล่นชิลเลย
เป็นผมผมยอมลดนะ
ยอมลดดีกว่า
ถ้างบมันจำกัดจริงๆอ่ะ
ใช่ภาพก็สวยเหมือนกันแหละไฮอ่ะ
สวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็น หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เฟรมนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละผมว่าโอเคละนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีงบเยอะ
ครับผม ครับ
อ่ะสมมติว่าเมื่อกี้คือ
อ่ะ
low end หมื่นเจ็ดพันกับ สองหมื่น ประมาณนั้นใช่ปะก็เล่นได้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าว่าพี่เปาครับผมมีงบเยอะกว่านั้น อ่ะ high end ยกขึ้นมาก็คือ ซี พี ยู กลับกลายเป็น ไอ ห้า สี่ห้าร้อย Sync i have up วัน Mainboard ASRock บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning DDR5 แรม สามสิบสอง กิกนะครับ แรม สามสิบสอง กิก DDR5 เป็น ห้าพันหกร้อย การ์ดจอเป็น rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แบบนี้สบายแล้ว
อืม
Storage ห้าร้อย กิก
ครับ
Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ Gold นะครับ ก็ราคามา สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน นี่ Full เอช ดี แบบ Ultra เปิด Ray Tracing เป็น On ดี แอล Balance Frame Gen เปิด Smart Soi Frame Rate ซัดไป หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม
โอ้เล่นชิลเลยสบายเลยอันนี้
นะครับ ทู เค ก็สบาย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม
ก็โอ้
โฟร์ เคโคตรสบาย เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรม สบาย แต่สิ่งใดสิ่งนี้ผมจะบอกคือรู้ป่ะ inZOI เนี่ย แม่งรองรับ Multi Frame Gen
อ้าว
เสียดายวันที่เราถ่ายทำไม่ได้รองรับ Multi Frame Gen
อ๋อวันวันแรกที่ออกมาแต่ตอนนี้รับแล้ว
ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้ ห้าสิบ ซีรีส์นะ ต่อให้คุณใช้ ห้าศูนย์ศูนย์ Ti เลยนะ แม่งลั่นได้ถึง สามร้อย เฟรม สองร้อย สามร้อย เฟรมแน่นอน
นี่เป็นข่าวดีข่าวดีคน
บอกเลยนะครับ inZOI รองรับ Multi Frame Gen นั่นเองนะครับ ก็คืออย่างที่ผมย้อนมาย้อนความให้ฟังอ่ะ
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เล่นได้ สบาย Full เอช ดี ปรับ High ก็ได้อะรองรับ Ray Ray ก็ไม่ได้กินสเปคเยอะ
ใช่
อ่าหรือว่าถ้าสมมติว่างบ หมื่นเจ็ดพัน ได้ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย แต่ถ้าอยากแรงกว่านั้นก็เป็น rtx สี่ศูนย์หกศูนย์
อืม
อ่ะก็โอเค ปรับ Ultra ได้อยู่ดี
ใช่ครับ
หรือว่างบเยอะกว่านั้น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปเลย
โอ้นี่เล่นได้สบาย
มันรองรับ Multi Frame Gen
ใช่
โคตรโหดแต่นั้นเนี่ยถือว่าไม่กินสเปค แต่ว่าถ้าสเปคแนะนำจริงผมว่า หมื่นเจ็ดพัน กับ สองหมื่น นี่ก็เล่นได้แล้ว ดังนั้นถ้า หมื่นเจ็ดพัน กับ สองหมื่น เล่นได้ แพงกว่านั้นก็ต้อง
เล่นได้
อยู่แล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วผมมีไลฟ์เต็มๆให้ดูนะ ใช้ทั้งหมดแปดการ์ดจอ
มี แต่ว่าตอนนั้น
ยังไม่รองรับ Multi Frame Gen ข้อควรระวังคือขอดอกจันโตโตเลยคือว่าเกมยังคงเป็น
เอ่อ
Early Access อยู่ ต้องรอให้เกม
อ่าเกมยังไม่สมบูรณ์
พัฒนามากกว่านี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราว่ากันผมว่าอีกสักสองเดือนสองเดือนก็น่าจะดีขึ้น แต่เท่านี้เล่นได้แค่นี้โอเคแล้ว
ใช่ครับ
และนี่คือสเปคขั้นต่ำถ้าคุณอยากเล่น inZOI และถ้าคุณยังไม่มีคอมครับ คุณจุกครับ
อ้าว
อ้าว
ต้องไปหาที่ไหน
iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ